เด็ดดอกไม้สะเทือนไปทั้งโลก พระโอวาทหนึ่งในแปดเซียนท่านหลันไฉ่เหอ ท่านว่าสิ่งภายนอกมีผลกระทบต่อจิตใจเราไหม สังเกตว่าถ้าคนข้างๆนั่งฟังอย่างตั้งใจก็ดีไป แต่ถ้าเกิดคนข้างๆขณะนั่งฟังโยกแล้วโยกอีก จากที่เราตั้งใจ เราก็รู้สึกอยากจะโยกตาม หรือถ้าเห็นใครตั้งใจมากๆ เราก็รู้สึกว่าทำไมเราเอาแต่หลับ เราสู้เขาไม่ได้เลย เป็นอย่างนั้นบ้างไหม ฉะนั้นอย่าคิดว่าต่างคนต่างนั่ง ต่างคนต่างไม่มีผลกระทบกัน ที่จริงไม่ใช่ เรานั่งอย่างตั้งใจก็มีผลกระทบต่อคนข้างๆ ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองตั้งใจสู้เขาก็ไม่ได้ และถ้าเรานั่งแบบไม่ตั้งใจ เราก็อาจจะมีผลทำให้คนข้างๆที่ตั้งใจ เลิกตั้งใจก็เป็นได้ เวลาเรามองสายน้ำ เรารู้สึกเย็นสบาย แต่กลับกันถ้าเราลองหันไปมองเปลวเพลิงที่กำลังคุปะทุรุนแรง เรากลับหวาดกลัวและไม่อยากชิดใกล้ใช่หรือไม่ และภายในใจของมนุษย์ ถ้าเจอเรื่องราวร้อยแปดนานา เราสามารถรักษาความใสเย็นสงบได้ไหม หรือเรากลายเป็นคนร้อนระอุ จนหาความใจเย็นไม่เจอ ทั้งที่จริงๆแล้ว มนุษย์ทุกคนปรารถนาความสงบ ความร่มเย็น ความสบายใจ แต่สุดท้ายมนุษย์กลับไม่เดินเข้าไปหา กลับเลือกที่จะรับเรื่องวุ่นวาย เรื่องร้อนใจ แล้วผลที่สุดคนที่ต้องรับผลของความทุกข์ที่ตัวเองก่อก็คือตัวท่านเอง มีคำกล่าวว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนไปทั้งโลก เคยได้ยินคำนี้ไหม การเด็ดดอกไม้หนึ่งดอก ทำไมถึงสะเทือนทั้งโลกได้ หรือถ้าเทียบง่ายๆ หนึ่งคดทำร้ายร้อยตรง รูรั่วเพียงเล็กน้อย สามารถทำให้เรือใหญ่ล่มได้ น้ำที่หกโดยไม่ตั้งใจ อาจจะทำให้คนที่เดินไม่ระมัดระวังนั้นสะดุดลื่นล้มได้ นั่นหมายความว่าการกระทำที่ไม่ได้ตั้งใจของมนุษย์ การกระทำที่ตั้งอยู่บนความประมาทของมนุษย์ อาจยังผลอันตรายสู่โลกได้ แม้มนุษย์จะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆก็ตาม เหมือนปัจจุบันนี้ หากถามท่านว่าบ้านหลังโตๆ รถคันงามๆ มีเงินใช้ไม่หมดไม่สิ้น ทุกคนต่างปรารถนาใช่หรือไม่ ต่อให้ทรัพย์สินเทมาดั่งห่าฝน ก็หาเติมเต็มหัวใจของมนุษย์ ให้รู้จักอิ่มรู้จักพอไม่ เพราะมนุษย์มีความอยากที่ไม่เคยพอ เชื้อแห่งความอยากนั้น ยิ่งอยากมีก็ยิ่งอยากได้ไม่เคยจบสิ้น เมื่อความอยากถมไม่เคยเต็ม ความอยากก็อาจจะกลายเป็นเหตุแห่งการทำร้ายคุณธรรมในหัวใจ และความอยากก็อาจจะเป็นเหตุทำร้ายผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความอยากทำร้ายและเหยียบย่ำคุณธรรมความดีในหัวใจ ตอนนี้อาจจะนึกไม่ออกว่า ความอยากทำร้ายความดีในหัวใจขนาดไหน อย่างนั้นเราถามท่านง่ายๆ ถ้าคนกลัวงูมากๆ จะกล้าจับปลาไหลไหม แต่ถ้าเกิดว่าใครจับงูแล้วได้เงินหนึ่งพันจับไหม เพิ่มอีก ถ้ากล้าจับให้สองพันจับไหม จริงๆแล้วไม่ต้องบอกว่าหนึ่งพันหรือสองพัน ถ้ามีผลประโยชน์คนก็กล้าทำแล้ว เมื่อมีผลประโยชน์อยู่ตรงหน้า แม้จะต้องไปทำสิ่งน่ากลัวขนาดไหน มนุษย์ก็กล้าที่จะไปทำ คนโบราณกล่าวไว้ว่า ให้หนึ่งคนเลี้ยงม้าหนึ่งตัว ม้าจะอ้วนไหม ส่งคนไปเป็นคนที่สอง ไปดูแลม้าแค่ตัวเดียว ท่านว่าม้าจะอ้วนไหม ก็ไม่อ้วน คนเลี้ยงม้าทำอย่างไรดี เขาก็เลยสั่งคนที่สามไปเลี้ยงม้าอีก ท่านว่าจะอ้วนขึ้นไหม ถ้าเราส่งคนที่สี่ไป ท่านว่าม้าจะอ้วนไหม ไม่อ้วน ผลสุดท้ายม้ากลับตาย ถ้าใครรู้จักคำสอนของคนโบราณ จะเข้าใจคำพูดของเราคำนี้ ขึ้นชื่อว่าผลประโยชน์แล้ว ใครๆก็รักตัวเอง แต่ถ้ารักตัวเองแล้ว ทำให้สังคมเดือดร้อน เราก็ควรจะเก็บความรักตัวเองไว้ แล้วรู้จักคิดคำนึงถึงผู้อื่นบ้างถูกหรือไม่ แล้วปัจจุบันนี้เหมือนกับอะไร มีหนอนอยู่หนึ่งตัว แต่มีหัวอยู่สองหัว ถ้าแต่ละหัวต่างมีของกินก็คงไม่กัดกัน ก็คงไม่ทำร้ายกัน แต่ต้องมีสักวันหนึ่ง ที่อีกหัวหนึ่งมีของกิน แต่อีกหัวหนึ่งไม่มี แล้วหัวที่มีจะให้หัวที่ไม่มีกินไหม ไม่ให้ใช่หรือไม่ ฉะนั้นมีหัวหนึ่งได้กิน แต่อีกหัวหนึ่งไม่ได้กิน หัวที่ไม่ได้กินจะกัดหัวที่กินไหม เมื่อกัดแล้วใครเดือดร้อน หมายความว่าคนในโลกนี้ล้วนคิดว่า เอาตัวเองให้รอดก็พอ คนอื่นไม่เป็นไร ต่างอะไรกับหนอนหนึ่งตัวที่มีสองหัว ถ้าทุกคนต่างคิดเอาตัวรอด แต่ไม่เคยคิดถึงส่วนรวมว่าจะเป็นอย่างไร คงไม่มีโลกใบนี้ให้ยืนอยู่หรอก เพราะทุกคนต่างตักตวงผลประโยชน์เข้าสู่ตัวเอง เหมือนง่ายๆ ถ้าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แต่งงานกัน วันหนึ่งพ่อคิดถึงแต่ตัวพ่อ แม่คิดถึงแต่ตัวแม่ จะมีคำว่าครอบครัวไหม ไม่มี เหมือนกันถ้าพี่กับน้อง พี่คิดถึงแต่ตัวพี่ น้องคิดถึงแต่ตัวน้อง จะมีคำว่าพี่น้องสมานปรองดองไหม ถ้าคนในสังคมต่างคนต่างคิดถึงแต่ตัวเอง จะมีคำว่าสังคมสันติไหม เพราะทุกคนต่างคิดถึงแต่ตัวเอง แล้วปัจจุบันนี้คนทุกคนคิดถึงแต่ตัวเอง ไม่คิดถึงส่วนรวมใช่ไหม ปัจจุบันนี้ก็ไม่ต่างกับหนอนที่มีสองหัวแต่กัดกัน ผลสุดท้ายคนที่เดือดร้อนก็คือตนเองใช่หรือเปล่า เราคิดแค่เพียงว่าเราต้องอยู่รอด แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าความอยู่รอดของเราอาจทำให้เราไม่มีผืนดินให้อยู่อีกต่อไปก็ได้ ฉะนั้นอย่าคิดว่าตัวเองดีก็พอแล้ว ตัวเองรอดก็ดีแล้ว ถ้าตัวเองรอดแต่ไม่มีผืนดินอยู่ ถ้าตัวเองรอดแต่ไม่มีผู้อื่นอยู่ ท่านจะอยู่ในโลกได้อย่างไร ขึ้นชื่อว่าโลกแล้วต้องมีมนุษย์อยู่ร่วมกัน เราไม่สามารถทำอะไรเสร็จได้ด้วยตัวคนเดียว แล้วเราไม่สามารถดีได้เพราะเกิดจากเราคนเดียว แต่ต้องเกิดจากทุกคนร่วมแรงร่วมใจ แต่ตอนนี้ใครล่ะจะยอมใคร เพราะทุกคนก็ต่างไม่ยอมกันทั้งนั้น ทุกท่านมีความสุขดีไหม มีความสุขจริงหรือ เราเพิ่งรู้ว่าหน้าตาหวานอมขมกลืน เรียกว่าหน้าตาผู้มีความสุขนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พูดเหมือนกันทุกที่ ถ้าไม่อยากให้ผู้อื่นหลอกเรา เราก็อย่าหลอกตัวเอง นั่งจนเบื่อแล้ว ลองยืนจนเบื่อบ้างดีไหม ขึ้นชื่อว่าชีวิตไม่นั่งมากจนเกินไป และไม่ยืนมากจนเกินไป เรียกว่าชีวิตได้ก็เพราะมีการเคลื่อนไหว ถ้านั่งแล้วไม่ได้ยืน หรือยืนแล้วไม่ได้นั่ง ก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าชีวิตอีกต่อไปก็ได้ ตอนนี้พร้อมจะยืนหรือพร้อมจะนั่ง ถ้าไม่หวังก็คงไม่ผิดหวัง บางทีเรื่องราวในโลกหวังอย่างมักได้อีกอย่าง มักจะผิดหวังมากกว่าสมหวัง แล้วฟ้าก็มักจะเล่นตลกกับเราเสมอ ว่าอย่างไรอยากยืนหรืออยากนั่ง จิตใจของมนุษย์เป็นอย่างนี้นี่เอง โลเลไม่แน่นอน จริงๆ ถ้าท่านยืนหยัดว่าจะนั่ง แม้เจอข้อทดสอบ แม้เจอสิ่งขัดขวาง เชื่อเถอะว่าคนที่ยืนหยัดสักครั้งต้องได้นั่ง แต่กับคนที่โลเล เอาแน่เอานอนไม่ได้ ฟ้าก็ตามใจไม่ถูกนะ ฉะนั้นถ้าทำอะไรแล้วคิดว่าเป็นสิ่งถูกต้อง ต้องมีความมุ่งมั่น อย่ากลัวข้อทดสอบ อย่ากลัวคนพูด เพราะเมื่อท่านไม่มุ่งมั่นแล้ว จะไปว่าคนอื่นก็ไม่ได้ เห็นในสิ่งที่คนมองไม่เห็นเรียกว่าตาดี ฟังเข้าใจในสิ่งที่ผู้อื่นฟังแล้วไม่เข้าใจ เรียกว่าหูไว การจะนำพาชีวิตของตัวเองจึงต้องรู้จักที่จะกล้าตัดสินใจ และสุขุมรอบคอบระมัดระวังในการดำเนินชีวิต แต่เป็นการยากอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ ถ้ามนุษย์ยังเห็นแก่ผลประโยชน์ เห็นแก่ความรัก โลภโกรธหลงเป็นที่ตั้ง ก็ง่ายที่จะตัดสินดำเนินชีวิตผิดพลาดใช่หรือไม่ แต่ถ้าเราพูดอย่างนี้ ท่านก็คงยังนึกไม่ค่อยออก เราจะยกตัวอย่างเพื่อจะทำให้มนุษย์นี้หรือตัวท่านนี้ มองเห็นความผิดพลาดหรือต้นเหตุของความทุกข์ทั้งมวลก็ได้ มนุษย์ทุกคนล้วนมีหน้าที่ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานอะไรก็ตาม เราคิดถึงส่วนตัวเป็นใหญ่แล้วลืมหน้าที่ อย่างนั้นก็ไม่ถูกต้อง เรายกตัวอย่างง่ายๆ มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง จุดธูปเพื่อจะกราบไหว้ฟ้าดิน เวลาเราจุดธูปกราบไหว้ฟ้าดิน เราก็หวังขอพรถูกหรือไม่ แล้วท่านรู้ไหมว่าผู้หญิงขออะไร ส่วนใหญ่ก็บอกว่าขอให้รวยใช่หรือไม่ แต่ผู้หญิงคนนี้กลับขอพรว่า ขอให้มีแรงต่อสู้กับชีวิตบนโลกใบนี้อย่างไม่ยอมแพ้ สามีได้ยินประโยคนี้ก็หันกลับมาถามภรรยาว่า ทำไมเธอไม่ขอให้รวย ภรรยาหันกลับมาตอบสามีว่า ถ้าฉันรวยแล้ว คิดว่าฉันจะเอาแกไหมล่ะ ฉะนั้นอย่าปล่อยให้ผลประโยชน์ตรงหน้า มาทำให้เราลืมเลือนหน้าที่สิ่งที่ตัวเองมี สิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วเราเป็นอย่างนั้นไหม ตอนนี้พูดว่าไม่ แต่ถึงเวลาก็เป็นกันทั้งนั้นใช่หรือไม่ มนุษย์ทุกคนหวังให้โลกนี้มีแต่คนดี และตัวเราเองก็อยากให้มีคนดีอยู่ใกล้ๆเรา แต่ทุกวันเราเรียกหาคนดีหรือไม่ดี ดี ไม่จริง แค่อ้าปากก็ว่าแต่เรื่องเสียๆของเขา แล้วคนดีอยากจะดีไหมล่ะจริงไหม ถึงแม้ท่านจะมีดีอยู่กับตัว แต่ทุกวันโดนว่าว่าไม่ดี ท่านจะอยากดีให้เขาเห็นไหม หรือง่ายๆ เวลาท่านอยู่ร่วมกับเพื่อนในกลุ่ม เราก็รู้ว่าเราเรียนเก่งขนาดไหน เราก็รู้ว่าเรามีความสามารถขนาดไหน แต่ถ้าเกิดเราเห็นอีกคนหนึ่งเก่งกว่าเรา มีความสามารถกว่าเรา เราอยากนำเขามาอยู่ในกลุ่มเราไหม อยากไหม มีบางคนบอกว่าอยาก และมีบางคนบอกว่าไม่อยาก แต่ถ้าเกิดว่าในกลุ่มนั้นเราต้องหาผู้นำ แล้วตอนนั้นเราเก่งที่สุดเป็นผู้นำในกลุ่ม แล้วบังเอิญเรามารู้อีกทีว่ามีอีกคนที่เก่งกว่า เราจะยอมปล่อยตำแหน่งผู้นำของเรา แล้วบอกกับเพื่อนว่าคนนั้นเก่งกว่าไหม ปล่อยไหม ทำไมเวลาเราขายของ เราทำเองกับมือ แต่เห็นอีกคนทำเหมือนกัน ลอกเลียนเรา แต่ทำได้ดีกว่า ทำไมเราถึงไม่ส่งเสริมเขาล่ะ เห็นไหมว่าผลประโยชน์ยังไงก็ต้องมาก่อน ฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเขาผลิตได้ดีกว่า เราผลิตได้ด้อยกว่า มีใครล่ะจะยอมถอย เมื่อต่างคนต่างไม่ยอมถอย คนดีไม่ถูกผลักดัน คนดีน้อยกลับพยายามดันตัวเองให้เป็นคนดีมาก สังคมจึงขาดคนดีที่แท้จริง ขาดคนดีที่ส่งเสริมคนดีใช่หรือไม่ ถ้าคนทำลอกเลียนแบบเรา แล้วทำได้เหมือน ผิดอย่างไรก็ยังทำเหมือนอย่างนั้น อย่างนี้จะเรียกว่าลอกเลียนแบบไปทำไมใช่ไหม ฉะนั้นถ้าเขาจะเลียนแบบ เขาก็ต้องทำให้ดีกว่า เมื่อมีคนที่ดีกว่าเราก็ต้องแข่งขันตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ไม่ใช่เหยียบย่ำคนที่ดี แล้วตัวเองก็ไม่พัฒนาตัวเอง เช่นนี้ถูกต้องไหม แล้วเราเป็นแบบไหน กดคนดีไว้ใช่หรือไม่ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำไมคนปัจจุบัน แม้มีคนดีขนาดไหน คนดีก็ไม่ได้ถูกผลักดันให้มาอยู่ข้างหน้า เพราะคนที่เก่งน้อยกว่า เขาไม่ยอมให้คนเก่งกว่าแซงหน้า ฉะนั้นคนที่อยู่ข้างๆ จึงเป็นคนที่เก่งน้อยกว่าท่านเสมอ มีไหมที่เก่งกว่าท่านแล้วนำท่าน ท่านก็ไม่ยอมใช่หรือไม่ พระโอวาทหนึ่งในแปดเซียนท่านหลันไฉ่เหอ